ยิ้มสิ ยิ้มสิไหนยิ้มให้มาดูฟันหน่อยดิ เอ้ย เกิดอะไรขึ้น
หัว หัวฟันติวไปกระแทกหัวโต
หรอ จริงๆฟันติวโยกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
โต้จะพิมพ์โต้จะพิมพ์บอกว่า
ไหน ยิ้มฟันดิ
ฟันเตลมาโดนหัวโต๊ะแล้วม้าก็โทรมาพอดี
ไหนยิ้มฟันให้มามาดูหน่อยสิ โอ้ นี่เป็นซี่ที่ที่เท่าไหร่ละ
สาม
ซี่ที่สามแล้วเหรอ ที่ฟันติวหลุดใช่ไหมลูก ตอนนี้ติวกี่ขวบแล้วเนี่ย
หก
หกขวบแล้ว ฟันหลุดกี่ซี่แล้วนะ
สาม
แล้วฟันซี่ซี่ที่หลุดซี่ที่สามเอาไปไว้ไหน
ตกคลอง
ตกคลองไปเลยเหรอ แล้วเลือดติวไหลไหม
ไหน
ไหลร้อง
เหรอแล้วติวร้องไห้เลยเหรอ เวลาฟันหลุดอะไรอย่างเงี้ย เรามาอมไอ้เนี่ย อมน้ำเย็นๆเนี่ย มันจะไม่เจ็บ รู้ไหมลูก
แล้วถ้าเรากลืนนะ
กลืนก็ได้ โอ้ยฟันหล่อเลยไหนดูจิ ไอ้ยาไหนเห็นชัดไหมเนี่ยทำไมมันไม่ค่อยเห็นเลยอะ เห็นไหมเออเออเงยหน้าดิเออโอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ดูโตดิ บาย ดูนางดิ โอ้โอ้นางหลับ ตอนนี้กี่ทุ่มละ ตอนนี้หนึ่งทุ่มห้าสิบสี่นาที วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่สี่ครับ
สี่
เดือน
เดือนแปด
เดือนแปด ปี
หกสี่
โอเค แค่นี้นะ